ตอบแล้ว AirAsia MOVE ชี้แจงดราม่า โกงค่าตั๋ว ผู้เสียหายนับแสนจะได้เงินคืนในกี่วัน จากกรณีเมื่อวานนี้ 2 ธันวาคม 67 เพจดังหลายเพจในประเทศไทยทั้งอีซ้อขยี้ข่าว ดราม่าอดิกต่างออกมาเปิดประเด็นร้องเรียนจากผู้เสียหาย ทำให้เรื่องสายการบินโกงค่าโดยสาร เกิดเป็นข้อถกเถียงอย่างร้อนแรงในโลกออนไลน์เนื่องจากพบว่ามีการเปิดจองโปรตั๋วเดินทางสุดท้ายจองไม่สำเร็จ Booking Fail แต่เงินถูกตัดจากบัญชีแล้ว ซึ่งมีผู้เสียหายจากกรณีนี้เป็นแสน ที่สำคัญคือสายการบินไม่มีคอลเซ็นเตอร์ให้โทรสอบถามทำได้เพียงแชทกับระบบโต้ตอบอัตโนมัติเท่านั้น โดยเบื้องต้นระบุว่าจะดำเนินการคืนเงินภายใน 14 วันทำการ แต่สุดท้ายปรากฏว่าเกิน 14 วันแล้วลูกค้ายังไม่ได้เงินคืนเมื่อมีผู้สอบถามไปยังฝ่ายประชาสัมพันธ์ของสายการบินแอร์เอเชีย ได้รับแจ้งว่าส่วนดังกล่าวอยู่ในส่วนของบริษัทที่ดูแลแอป AirAsia MOVE ไม่ใช่ของสายการบินโดยตรงซึ่งทางฝ่ายดังกล่าวทราบเรื่องแล้ว และกำลังดำเนินการแก้ไขอยู่ขณะนี้ต้องรอบริษัทที่ทำแอปให้ออกมาชี้แจงอีกครั้ง ล่าสุด AirAsia MOVE ได้ร่อนเอกสารชี้แจงว่าได้ดำเนินมาตรการเชิงรุกเพื่อจัดการการคืนเงินสำหรับลูกค้าที่สำรองที่นั่งไม่สำเร็จผ่านช่องทางการชำระเงินแบบ Direct Debit ลูกค้าที่ได้รับผลกระทบในประเทศไทยจะได้รับอีเมลจาก norplycustomer@airasia.com ภายในวันพุธที่ 4 ธันวาคม 2567 อีเมลดังกล่าวจะมีคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการส่งรายละเอียดบัญชีธนาคารเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในกระบวนการคืนเงิน ซึ่งจะแล้วเสร็จภายใน 7 วันทำการหลังจากได้รับข้อมูลบัญชีธนาคารที่ถูกต้องครบถ้วนจากลูกค้า นางนาเดียโอมาประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ AirAsia MOVE กล่าวว่า เราขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นกับลูกค้าของเรา เพื่อให้การใช้งานราบรื่นยิ่งขึ้นในอนาคตเราได้ระงับการใช้งานช่องทางการชำระเงินแบบ Direct Debit ชั่วคราวตั้งแต่วันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เนื่องจากช่องทางดังกล่าวก่อให้เกิดความล่าช้าในกระบวนการคืนเงิน และเรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบของเราอย่างต่อเนื่องระหว่างนี้ทีมงานของเรากำลังเร่งดำเนินการคืนเงินเพื่อแก้ไขปัญหานี้โดยเร็วที่สุด